สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอกสารที่น่าสนใจฉบับหนึ่งนะครับเอ่อชื่อว่าระเบียบโรงเรียนมูลนิธิอาซิซสถาน ว่าด้วยการลงโทษ การตัดคะแนน แล้วก็การให้คะแนนความประพฤตินักเรียน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ ก็เป็นเอกสารที่วางกรอบเรื่องการจัดการความประพฤตินักเรียนของโรงเรียนนี้ไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะ
ครับผมดูเหมือนว่าหัวใจหลักของเขาเลย คือใช้ระบบคะแนนความประพฤติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือเขาก็อ้างอิงระเบียบกระทรวงปี สี่สิบแปด นะคะ แต่ว่ามีการปรับรายละเอียดให้เข้ากับบริบทของโรงเรียนเองด้วย
อืม เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจโครงสร้างกฎเกณฑ์ต่างๆเนี่ยนะครับ ว่าเขาใช้กลไกอะไรบ้างในการส่งเสริมวินัยคุณธรรมตามที่เขาบอกไว้ในเอกสารนี่แหละครับ
ค่ะ หลักๆ เลยคือทุกคนจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย คะแนนเท่ากัน
อ๋อครับ หนึ่งร้อย คะแนนแล้วก็จะบวกลบตามพฤติกรรม
ถูกต้องค่ะ คะแนนตั้งต้นร้อยคะแนนนี้สำคัญมาก ส่วนการลงโทษก็มีเป็นขั้นๆไป เริ่มเบาสุดก็คือว่ากล่าวตักเตือน อันนี้สำหรับความผิดเล็กๆ น้อยๆ
ครับ
แต่ถ้าทำผิดซ้ำๆ หรือแบบว่ามันกระทบชื่อเสียงโรงเรียน อันนี้ก็จะขยับเป็นการทำทัณฑ์บน ซึ่งต้องเชิญผู้ปกครองมารับทราบเป็นลายลักษณ์อักษรเลยค่ะ
เข้าใจครับ แล้วการตัดคะแนนล่ะครับ เห็นว่ามีเกณฑ์ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
มีค่ะ แบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ เลยนะคะ คือความผิดไม่ร้ายแรง อันนี้ตัด ห้าถึงยี่สิบ คะแนน กับอีกกลุ่มคือความผิดร้ายแรง ตัดตั้งแต่ สามสิบ ไปจนถึง หนึ่งร้อย คะแนนเลยค่ะ
โห มีถึง หนึ่งร้อย คะแนน
ค่ะ แล้วก็ยังมีอีกมาตรการคือทำกิจกรรมเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
งั้นเราลองมาดูตัวอย่างกันหน่อยครับ ความผิดแบบไหนที่โดนตัดคะแนนไม่เยอะมาก พวก ห้าถึงสิบ คะแนน
กลุ่มนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องระเบียบวินัยทั่วไปเลยค่ะ เช่น มาสาย เข้าเรียนสาย แต่งกายผิดระเบียบเล็กน้อย ทรงผมอะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าเอาอาหาร ขนม เครื่องดื่มจากข้างนอกเข้ามา
ครับ
บางทีก็รวมถึงการใช้โทรศัพท์ในเวลาเรียนโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยค่ะ พวกนี้ ห้าถึงสิบ คะแนน
อ๋อ ครับผม แล้วถ้าหนักขึ้นมาหน่อยเป็น สิบห้าถึงยี่สิบ คะแนนล่ะครับ
อันนี้ก็จะเริ่มซีเรียสขึ้น เช่น ปีนรั้ว หนีออกนอกโรงเรียน หรือว่าหนีเรียนซ้ำๆครั้งที่สามนี่ก็โดนได้ค่ะ แล้วก็มีเรื่องกลั่นแกล้งข่มขู่เพื่อน
อืม
ที่น่าสนใจคือเขาระบุเรื่องการแต่งกายเลียนแบบเพศตรงข้ามไว้ด้วยนะคะ บอกว่าขัดหลักศาสนาอิสลาม หรือไปยุ่งกับกล้องวงจรปิดทำลายของส่วนรวม ก็อยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกันค่ะ ประมาณ ยี่สิบ คะแนน
แสดงว่ามีเรื่องหลักศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้องในเกณฑ์ด้วย ทีนี้ความผิดร้ายแรงบ้างครับที่ตัด สามสิบ คะแนนขึ้นไปนี่มีอะไรบ้างครับ
กลุ่ม สามสิบ คะแนนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่สังคมมองว่าไม่เหมาะสมชัดเจนขึ้น เช่น สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า อันนี้ทั้งในและนอกโรงเรียนเลยนะคะ การโพสต์อะไรที่ไม่เหมาะสมหรือขัดหลักศาสนาลงโซเชียลมีเดีย การพนัน ทำลายทรัพย์สิน ยุยงให้เพื่อนทะเลาะกัน หรือว่าก้าวร้าวต่อครูบาอาจารย์ค่ะ
ครับ แล้วกลุ่มที่ร้ายแรงสุดๆเลยครับ ห้าสิบถึงร้อย คะแนน
โอ้โห อันเนี้ยคือหนักเลยค่ะ กระทบความปลอดภัยความน่าเชื่อถือมากๆ เช่น ทุจริตสอบ ลักทรัพย์ ปลอมลายเซ็นผู้ปกครอง หรือเรื่องยาเสพติดสุราทั้งเสพทั้งขายนะคะ
ครับผม
พฤติกรรมชู้สาวไม่ว่าจะเพศเดียวกันหรือต่างเพศ ทะเลาะวิวาทรุนแรง โดยเฉพาะถ้ายกพวกไปตีกันนอกโรงเรียน หรือชวนคนนอกเข้ามาเนี่ยโดนหนักเลยค่ะ พกอาวุธก็ด้วย หรือว่าเอ่อพาคนอื่นมาแอบอ้างเป็นผู้ปกครองหรือข่มขู่เอาเงินเพื่อนแบบเนี้ยค่ะ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย คะแนน
โอ้โห รายละเอียดเยอะจริง ๆ ครับ แล้วผลกระทบจริง ๆ จัง ๆ ของการโดนตัดคะแนนพวกนี้มันเป็นยังไงต่อครับ
ก็จะมีผลตามลำดับขั้นค่ะ คือพอโดนตัดครบ สามสิบ คะแนนปุ๊บ ครูที่ปรึกษาต้องแจ้งผู้ปกครองละ
ครับ
พอถึง ห้าสิบ คะแนนอันนี้เรื่องใหญ่ขึ้น ผู้ปกครองต้องมาพบฝ่ายปกครองเลย แล้วก็ทำทันบน ที่สำคัญคือนักเรียนจะโดนระงับการออกใบรับรองความประพฤติชั่วคราวค่ะ
แล้วถ้าถ้าไปสุดเลยครับร้อยคะแนนเต็ม
กรณีนี้นะคะ ฝ่ายปกครองก็จะเสนอเรื่องต่อผู้บริหารเลยค่ะ ให้พิจารณาให้นักเรียนย้ายสถานศึกษา หรือในระเบียบเขาใช้คำว่า เปลี่ยนที่เรียนโดยไม่มีเงื่อนไข
อืม ก็คือให้ออกนั่นเอง
ประมาณนั้นค่ะ แต่มีข้อยกเว้นที่แรงกว่านั้นอีกนะคะ คือถ้าเป็นกรณีจำหน่ายยาเสพติดในโรงเรียน อันนี้คือให้ออกสถานเดียวเลย แล้วก็อาจจะดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
ชัดเจนเรื่องบทลงโทษมาก ๆ เลยครับ แล้วเอ่อระบบเนี้ยมีช่องทางให้ปรับปรุงตัวหรือเพิ่มคะแนนกลับมาบ้างไหมครับ
มีค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่สำคัญ คือนักเรียนสามารถเพิ่มคะแนนความประพฤติได้นะคะ แต่ว่าก็มีเงื่อนไขเหมือนกัน คือต้องแสดงให้เห็นว่าปรับปรุงพฤติกรรมต่อเนื่องมาระยะหนึ่งแล้ว ไม่ใช่ว่าทำดีครั้งเดียวเราได้คะแนนเลย
อ๋อ ต้องพิสูจน์ตัวเองหน่อย แล้วต้องทำความดีแบบไหนครับ ถึงจะได้คะแนนเพิ่ม
ก็มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างเช่น ช่วยเหลือคนเจ็บป่วยประสบอุบัติเหตุ อันนี้อาจจะได้ถึง สามสิบ คะแนนเลย
โหยเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ หรือว่าให้ข้อมูลแจ้งเบาะแสเรื่องที่เป็นประโยชน์กับการป้องกันการทำผิด อันนี้ได้ สิบ คะแนน เป็นแบบอย่างที่ดีได้รับเกียรติบัตรก็ สิบ คะแนน เสียสละช่วยงานโรงเรียนก็ สิบ คะแนน
ครับ
แล้วก็มีการบำเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวม อันนี้คะแนนจะแล้วแต่ระดับกิจกรรมเลยค่ะ ระดับโรงเรียนได้ สาม คะแนน จังหวัด ห้า คะแนน ภาค สิบ คะแนน ระดับประเทศนี่ สามสิบ คะแนนเลย
อืม ก็เป็นแรงจูงใจที่ดีนะครับ แล้วใครเป็นคนดูแลเรื่องการบังคับใช้กฎเกณฑ์พวกนี้ครับ ใครมีอำนาจตัดคะแนน
เขากระจายอำนาจไว้นะคะ คือครูทุกคนเนี่ยสามารถตักเตือนแล้วก็ตัดคะแนนความผิดเล็กๆ น้อยๆ ได้ พวก ห้าถึงสิบ คะแนน
ครับ
ถ้าเป็นหัวหน้าครูเวรประจำวัน ก็จะมีอำนาจตัดได้ถึง สิบห้า คะแนน
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นความผิดที่หนักขึ้น ตั้งแต่ ยี่สิบ คะแนนขึ้นไป อันนี้ต้องเป็นอำนาจของคณะกรรมการฝ่ายปกครอง หรือหัวหน้างานที่เกี่ยวข้องโดยตรงค่ะ เป็นคนพิจารณาโดยมีหัวหน้าฝ่ายปกครองเป็นผู้รักษาการตามระเบียบนี้
สรุปแล้วระบบของโรงเรียนมูลนิธิอาซิสถานนี่ เขาก็มีโครงสร้างชัดเจนมากนะครับ ทั้งการลงโทษตามความผิด แต่ก็ยังเปิดโอกาสให้ปรับปรุงตัว ให้ทำความดีเพิ่มคะแนนได้ ทั้งหมดก็เพื่อสร้างวินัยตามแนวทางของเขา
ใช่ค่ะ เป็นระบบที่พยายามจะสร้างสมดุลระหว่างการควบคุมพฤติกรรมที่ไม่ดี กับการส่งเสริมพฤติกรรมที่ดีไปพร้อม ๆ กัน
น่าคิดต่อนะครับว่าระบบคะแนนที่ละเอียดแบบนี้มันจะส่งผลต่อการหล่อหลอมพฤติกรรมนักเรียนในระยะยาวจริง ๆ ได้แค่ไหน มันจะเป็นแค่การทำให้ชินกับการทำตามกฎเฉยๆ หรือว่ามันสามารถกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากข้างในจากจิตสำนึกได้จริง ๆ โดยเฉพาะในบริบทคุณค่าของโรงเรียนแบบนี้ด้วยนะครับ
อืม นั่นสิคะ ก็น่าจะเป็นคำถามที่ต้องดูกันต่อไปในระยะยาวค่ะ